ขอหนึ่งคำสามช่องคำใบ้คือสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเหรอสามช่อง
ป้ายได้ปะ
อ่าไปไปไป
ป้าย
อ่ะไป
มีเลย
ไป
บัตรไหมบัตร
บัตรได้ละ
บัตรได้เพราะไม่มีอะไรเลย
โอเคบัตรนะบัตร
เฮ้ยมีรอเรือ
บัตรเดียวพวกเราอะ
ล่วงเอาล่วงวะล่ะ
ล่วงได้ได้ได้ล่วงล่วง
บอลเออ
อุ้ย
ร่วงนะร่วง
เรือเราอยู่ตรงกลาง
อุ้ยไม่ใช่แสดงว่ารอเรืออยู่ตรงกลาง
ตอบเรือครับ
เอาเรือโอเคเรือเรือ
เรือครับเรือ
ถือว่ารอเรือถูกละเป็นของใช้อ่ะ
เป็นของ
ของใช้อ่ะของ
อุ้ยเอาแล้วตองคำใบ้ใหญ่
สบู่เหรอ
มันจะอยู่ตามสถานที่นั่นแหละแต่ละสถานที่ก็ส่วนใหญ่ก็มีหมดอ่ะ
เดี๋ยวกูยกให้มึงคิดละ
อุ้ย
โอเค
อ่ะอะไรก็จริงๆนะลอง
ถือว่ามันมีส่วนช่วยนะมันเกี่ยวกับคำอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับคำใบ้นั้นอ่ะส่วนใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมคือภาพจ๋าจะไม่ให้เหลี่ยมสี่เหลี่ยมขนาดนั้น
เราไปได้เท่เลยเราไปได้เท่เลยเราเอ้ยเรา
อ่ะทีนี้คำตอบสุดท้าย
เออมึงจับไม่เลย
เราโอเค
โอ้โห
เอาไม่ถูกไม่ถูก
อุ้ยมัน
ถือว่าแพ้นะไม่ไหวเอาลงอ่ะ
โอ้โห
คำใบ้คือสี่เหลี่ยมของใช้ก็อยู่ตามสถานที่อ่ะ
ช่วยหน่อยใครได้คอมเมนต์มาหน่อย
ช่วยช่วย
เกี่ยวกับรองด้วยนะ